เราคนกีฬาได้แต้ม สิบ สิบสาม เราได้แต้ม แต้มเกม สิบสี่สิบ ออก เราคนกีฬาได้แต้ม สิบเอ็ด สิบสี่ สิบห้าสิบเอ็ดเกมสนามเปลี่ยนแดน เกมที่หนึ่ง เจหนึ่งชนะสิบห้าสิบเอ็ดนักกีฬาพัก
รันฝั่งโน้นทีมอะไรวะ
การทดสอบทดสอบ
เสี่ยกรเหรอ ฮะ เสี่ยกรอะไร
ทดสอบหนึ่งสองสามสี่ทดสอบ
อันนี้มะขามแช่อิ่มเหรอ
ทดสอบหนึ่งสองสามสี่ห้าทดสอบ
สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับวันนี้ผมก็ยังอยู่ที่เดิมนะครับ
ผู้ต่อไปในสนามที่สามครับเสียบดีพบฝ่ายเอลสีก็เตรียมพร้อมเลยครับ
ยังอยู่ในงาน ประจำปีของวัดช้างเผือกอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ
ในเซตที่สองฟอร์มกีฬาส่ง
ก็วันนี้เป็นเหลี่ยมของรุ่น ประชาชนทั่วไปเลยนะครับ สวัสดีครับสวัสดีเสียกิจครับสวัสดีครับ เป็นรุ่นประชาชนทั่วไปนะครับก็มีทีมที่สมัครเข้ามาร่วมแข่งขันทั้งหมด ยี่สิบ ทีมนะครับ ยี่สิบ ทีม
เดี๋ยวดูแต้ม
ยี่สิบ ทีมทางฝ่ายจัดการแข่งขันก็แบ่งเป็นแปดสายนะครับเป็นแปดสาย
หนึ่ง
จะมีบางสายก็สามทีมบางสายก็สองทีม
ต่อไปกีฬาได้แต้ม
<coughs> ในรอบ ในรอบแรกๆนี้ก็ หาที่หนึ่งที่สองในสายประมาณนั้นนะครับหาที่หนึ่งที่สองในสาย แล้วก็จะเข้ารอบสิบหกเมื่อเข้ารอบสิบหกแล้ว
หนึ่ง
ก็จะเหลือแต่ก็รอบสองแปดคู่สนามละ สี่คู่ประมาณนั้นนะครับก็ไม่น่าจะดึกมากมายนะครับเพราะว่าใช้การแข่งขันสองสนามพร้อมกัน
เจดีได้แต้ม
เดี๋ยวนะฮะแป๊บหนึ่ง เป็น รุ่นประชาชนทั่วไป ภายในนะครับภายในจังหวัดเพชรบูรณ์นะฮะไม่ว่าจะ
หนึ่ง
เกิดเรียนทำงานอะไรประมาณนี้นะครับ
ต่อไปกีฬาได้แต้ม
วันนี้ทีมที่เข้ามาร่วมในรุ่นนี้ก็ จะมีสาย A จะมีวัยรุ่นหยอดเหรียญนะครับแล้วก็
สอง
สโมเสี่ยกรผู้ใหญ่โจ B นะครับสโมสรหล่มสักแม็กวัน B สาย B จะมีเสี่ยไม้ กับทีมเบ่าเอลงสีอันนี้สายนี้จะมีสอง สองทีมนะครับส่วนสาย C จะมี เสี่ยกรผู้ใหญ่โจ แล้วก็มะขามแช่อิ่มเนี่ยนะฮะกำลังทำการแข่งขันอยู่ตอนนี้นะครับแล้วก็มีสโมสรหล่มสักแม็กวันเอ ส่วนสาย D จะเป็นสายที่มีสองทีมก็ทีมเจลินแล้วก็คน ออขอคนกีฬานะครับ สาย E สาม สามทีมนะครับมีทีมฮวดเซอร์วิส
เจริญได้แต้ม
ทีมคูกันแล้วก็ทีมโรงเรียนนาเฉลียง สาย F จะมีสองทีมเป็นทีมสมอทอด กับทีมฮวดเซอร์วิส B นะครับสาย G สายนี้สาม สามทีมนะครับทีมปู่ปาน สมอทอด A แล้วก็เสียไม้ A แล้วสายสุดท้ายก็จะเป็นโรงเรียนนาเฉลียง
สอง สี่
A กับมาดามไอนะครับคู่นี้เป็นการพบกันระหว่างทีม เสี่ยกรผู้ใหญ่โจ A นะครับกับทีมมะขามแช่อิ่มแม่ปัก
ต่อไปกีฬาได้แต้ม
ก็เอาเป็นว่าทีมเสี่ยกรนะครับกับมะขามแช่อิ่มมะขามแช่อิ่มก็อยู่ในฝั่งผู้บรรยายเนี่ยนะฮะ เอาเท่าที่ พอจะรู้จักมักคุ้นน้องๆนักกีฬานะครับ หมายเลขสองก็จะเป็นเจ้าตาวนะครับ ส่วนหมายเลขหนึ่งก็จะเป็นเจ้า เจ้าต๋องนะครับ ร้านร้าน เบอร์สามชื่ออะไร ตั้งโอ้โหต่อเต่างั้นเลยมา ส่วนหมายเลขสามก็จะ เป็น ชื่อเจ้าตั้งนะครับสวัสดีน้องวุ้นครับนมัสการครับ <laughs>
เจริญได้แต้ม
คู่นี้เป็นคู่ที่สองของสนามหนึ่งนะครับก็
สี่หก
เกมในเซตที่สองเริ่มแล้วนะครับตอนนี้ทีมเสี่ยกรผู้ใหญ่โจ อยู่ในฝั่งผู้บรรยายเนี่ยนะครับในชุดสีแดงเสื้อลายแดงเนี่ยนะฮะส่วนทีม มะขามแช่อิ่มเปลี่ยนไปอยู่ฝั่งตรงข้ามผู้บรรยาย ร้านร้านเซตแรกใครชนะวะ ฝั่งโน้นเหรอ
หก ห้า
ซึ่งในเซตแรกก็เป็นทีม อ่ามะขามแช่อิ่มนะครับเก็บเซตแรกไปได้ก่อน มาชมกันในเซตที่สองนะฮะ
เจดีได้แต้ม
วันนี้ก็น่าจะ ตูมตามกันแน่นอนครับผมต้องคอยหลบลูกตะกร้อนะครับเพราะว่าเป็นเวทประชาชนทั่วไปก็ จะเตะค่อนข้างหนักกว่าอาวุโสแน่นอนฮะ ในวันพรุ่งนี้จะเป็นเหลี่ยม double นะครับ แต้มตอนนี้มะขามแช่อิ่มขึ้นนำนะครับสองต่อหนึ่ง เสิร์ฟลูกนี้ไม่ข้าม ฝั่งตรงข้ามนั่นต่อเต่าล้วนๆเลยนะฮะเจ้าเต่าเจ้าต่องแล้วก็เจ้าตั้งนะครับ
เจดีได้แต้ม
เสิร์ฟลูกนี้ออกหลังไปครับสวัสดีครับอืมสวัสดีน้องจ้อนครับ
แปด
สุชินทรัพย์สินว้าว เลิกงามยามดีฮะวันที่เก้า เก้าแรกของปี
ต่อเทปได้แต้ม
น้องจ้อนเข้ามาดู <laughs> เพชรบูรณ์หนาวไหมไม่ไม่หนาวครับไม่หนาวครับก็ แค่แค่อากาศเย็นๆสบายๆครับ
หก แปด เจดีได้แต้ม
สวัสดีน้องเบี้ยวด้วยนะครับชัยภูมิชัดเจนขอบคุณครับ เอาละครับลูกนี้แก้ไขข้ามมา เปิดชงกันใหม่ครับทีมเสี่ยกรลูกนี้ชงนิ่งๆโอ้แต่ว่าจังหวะปัดลูกนี้ไม่ข้าม เป็นแต้มของทีมมะขามแช่อิ่ม
เก้า หก เจดีได้แต้ม
แต้มอยู่ที่ห้าต่อสองครับมะขามแช่อิ่มขึ้นนำนะครับลูกนี้เปิดไม่ค่อยดีเท่าไหร่ชงเองเล่นเองแล้วฮะเอาละครับจะ ตั้งชงให้เจ้าเตาเรียบร้อยครับ
หก สิบ เจดีได้แต้ม
แต้มอยู่ที่สองต่อหกครับทีมเสี่ยกรตามอยู่นะฮะหน้าซ้ายเจ้าตาวก็เปิดได้อยู่ครับ โอ้แล้วชงนิ่งแบบนี้เตะยัดบล็อก ออกหลังไปครับล็อกแต้มให้ทีมมะขามแช่อิ่ม
สิบเอ็ด หก
ตอนนี้ทีมเสี่ยกรมีการเปลี่ยนตัวผู้เล่น
บางเดียวได้แต้ม
เอาหมายเลขเก้าออกเอาหมายเลขสิบลงมาแทนนะครับ แต่ว่าต้องกราบขออภัยผมไม่ ไม่รู้รายชื่อของน้องๆฝั่งทีมเสี่ยกรนะฮะ
เจ็ด สิบเอ็ด ออกเชียร์อยู่ได้แต้ม
เอ่อทีมมะขามแช่อิ่มก็มีการเปลี่ยนตัวเหมือนกันครับเอาเจ้าก้า ลงมาแทนเจ้าต๋องนะครับ แต้มเริ่มห่างแล้วฮะเจ็ดต่อสอง
สิบสองเจ็ด
เอาละครับเปิดนิ่งเหมือนกันฮะทีมเสี่ยกรเตะทัดบล็อก เอายังอยู่ครับต้องเปิดชงกันใหม่ครั้งหนึ่งโอ้โหจังหวะนี้ลูกสวมหัวนิดนึงแต่ว่ายังสั้นแก้ไขได้ดี
แต้ม แปดสิบสอง ออก เกียร์ได้แต้ม
แต้มอยู่ที่สามต่อเจ็ด เปิดลึกนิดนึงโอ้จังหวะแก้ไขลูกนี้ไม่ข้ามนะฮะเจ้าตาวเป็นแต้มของทีมเสี่ยกร
สิบสามแปด
แต้มอยู่ที่เจ็ดต่อสี่ จะตั้งเสิร์ฟมา เอาละครับนิ่งเหมือนกันแต่หยอดเรียบร้อยครับโอ้โห
ได้แต้ม
มีจังหวะมีลีลาด้วยนะฮะถ้าสังเกตดีๆครับตำแหน่งหน้าขวาทำหมายเลขสิบ ก่อนจะขึ้นทำมี
เก้า
ขยับ
สิบสาม
สับขาหลอกด้วยนะ
ต่อเกมกีฬาได้แต้ม
อ้าวแล้วลูกนี้เบาๆแก้ไขข้ามมาแต่ว่ามันเป็นแต้มให้ทีมมะขามแช่อิ่ม
สิบสามสิบ
แต้มอยู่ที่แปดต่อห้า อ่าเปิดนิ่งครับทีมเสี่ยกรเนี่ยนะฮะโอ้เวลาจะทำแต่ละครั้งมีขยับได้นะฮะ
เกมได้แต้ม
โอ้เอกลักษณ์ครับ แต้มอยู่ที่ห้าต่อเก้า
เกมได้เกม สิบสิบสี่
เสิร์ฟลูกนี้ไม่ข้าม
เกมได้แต้มสิบห้าสิบเกมสนามครับ
แต้มเริ่มนำห่างแล้วฮะ
สรุป ของเจเอ็มชนะสองต่อหนึ่งเซต
สิบต่อห้าสวัสดีน้องนัทคินิมาด้วยนะครับ ช่องขวายังเปิดได้อยู่ครับ โอ้ลูกนี้ค่อนข้างห่างแต่ก็ยังเตะล็อกแต้มได้ดีอยู่ฮะ ตำแหน่งหน้าขวาทำหมายเลขสิบของทีมเสี่ยกร
ครับเสียไม่ดีครับพบเบาเอลงสีครับเสียนักกีฬาสองทีมนี้ที่สนามได้เลยครับ
ช่องซ้ายลูกนี้ออกหลังไปหน่อยครับ เอ่อน้องนัทถามว่าเหลี่ยมไหนครับไม่มีเหลี่ยมไหนเลยวันนี้เป็นรุ่นประชาชนทั่วไปเปิดเลยฮะน้องนัท จะเอาอายุเท่าไหร่มาเล่นเอาใครมาเล่นก็แล้วแต่นะฮะก็ เป็นโอเพ่น ของจังหวัดเพชรบูรณ์เลยครับน้องนัท พี่นอสวัสดีครับ สวัสดีน้องตีด้วยครับญี่ปุ่นชัดเจน <laughs>
สำหรับสนามที่หนึ่งนะครับคู่ต่อไป
โอ
หวด้เซอร์วิสเอพบสุขัน
ย เอฟ ซี แฟนเพจผมนี่
สนามที่หนึ่งนะครับคู่ต่อไปหวดเซอร์วิส
บางคนก็คอมเมนต์มาปัตตานี
สามสองทีมจะมาพบเลยนะครับ
โอ้ตอนนี้มีคอมเมนต์ญี่ปุ่นนะฮะ
ส่วน
แต่ไต้หวันนั้นอันนั้นของแท้นะฮะเขาน้องเจ๊กเขาไปทำงานอยู่ไต้หวัน
เสียไม้บีพบเป่าเอลงสีนะครับแล้วก็จะต่อด้วย สมองสดใสบีพบหวดเซอร์วิสบีนะครับ
เอ่อ จังหวะนี้ จะตั้งเสิร์ฟไม่ข้ามเป็นแต้มของทีมเสี่ยโกนเสี่ยกรผู้ใหญ่โจนะครับโอ้ชื่อทีม เสี่ยกรผู้ใหญ่โจ แต้มอยู่ที่แปดต่อสิบสองไหวไม่ไหวทันไม่ทันเสี่ยกรเสิร์ฟไม่ข้ามอย่างนี้ก็แจกแต้ม โอ้อาแล้วครับ ทีมมะขามแช่อิ่ม ขยับเขยื่อนเคลื่อนห่างออกไปแล้วครับสิบสามต่อแปด ห้าแต้มนี้ลำบากนะฮะสำหรับแต้มไหลแบบนี้สิบห้าแต้มแล้วผัดกัน เสิร์ฟคนละครั้ง โอ้ต้องต้องละเอียดแล้วล็อกเต็มเท่านั้นนะถึงจะทันครับโอ้แล้วจังหวะนี้เสิร์ฟเดิน เดินแต้มได้ครับมะขามแช่อิ่มขึ้นแท่นไปที่เรียบร้อยครับ เออ <laughs> เออ น้องนัทบอกว่าโอเพนภายในอ่าใช่ครับก็คือเปิดโอเพนเลยฮะแต่ว่าเป็นภายในจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ ขวัญอุทัยบอกว่ากำลังเดินทางไปแล้วมายังไงนะมาเล่นเพชรบูรณ์เนี่ยขวัญอุทัยหนู สวัสดีพี่สำเริงครับ พี่หนอดบอกว่าคนท่าตะโกคิดถึง ผลการแข่งขันก็เป็นทีมมะขามแช่อิ่มนะครับเอาชนะทีมเสกกรพิยโจไปด้วยสกอร์สองต่อศูนย์เซต